สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2นะครับเรียกว่าทั้งพี่บุญนำแล้วก็พี่มนต์นภาเนี่ยก็เจอกันนะครับได้มีโอกาสรู้จักกันเพราะว่าเป็นเพื่อนกับพี่สาวด้วยนะครับแต่พอแต่งงานกันแล้วเนี่ยชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้และโดยเฉพาะทั้งคู่เนี่ยเรียกว่าเป็นคนทำงาน ทั้งเรียนมาทำงานประจำค้าขายแต่ถึงเวลาชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยแพลนยังไงถามหัวหน้าครอบครัวก่อนดีกว่า
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยเท้าย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะฮะอาจารย์
ครับ
คือ เจี๊ยบเนี่ยมนต์นภาเจี๊ยบเนี่ยนะฮะ แกจบมาทางบัญชี
ครับ
แล้วตอนที่แกจบมาเนี่ยแกไปทำงานกับทางบริษัทซายูเนียน
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็โอเคนะเพราะว่าในชั้นแรกเนี่ย
ครับ
ก่อนแต่งแกทำงาน แต่พอหลังแต่งแล้วเราก็เริ่มวางแผนแล้วว่า ถ้าเรามีลูก เราจะทำยังไง ความสะดวก ทั้งตัวเขาตัวเราทั้งลูกเรา
ครับ
ก็เลยปรึกษากันว่าอย่างนี้ดีกว่า ออกจากบริษัทมาช่วยธุรกิจของเราเอง
ครับ
เพราะว่าพื้นฐานทางบัญชี ระบบการเงินเขาดูแลได้
ครับ
ก็เลยบอกอ่ะไหนๆถ้าเรามีครอบครัวแล้วเราสร้างครอบครัวแล้ว เรามีลูกแล้วเรามาดูแลของเราเอง ทั้งลูกเราเองทั้งธุรกิจของเราเองดีกว่า เจี๊ยบเขาก็โอเค
ครับ
ออกมาช่วยกันนะฮะอาจารย์
เราก็เหมือนกับสร้างครอบครัวแล้วเราก็ต้องการคนที่ไว้ใจ
ใช่ครับ
นะมาดูแลพี่เจี๊ยบก็ลาออกนะก็มาอยู่ตรงนี้เป็นไงฮะชีวิตหลังจากที่ต้องลาออกแล้วมาช่วยกิจการของสามีเปลี่ยนไปไหม
ค่ะ ก็ เปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงบ้างฮะ มัน
เปลี่ยน
ภาระเยอะขึ้นหรือว่ามันรู้สึกว่า
เปลี่ยน
เรายังไม่ค่อยชิน
เรื่องทั้งสังคมอะไรด้วยแล้วเพราะเราก็ มันเหมือนว่าเรายังไงเราก็เหมือนอยู่กับบ้าน <laughs> ใช่มันเปลี่ยนไปเลย
ครับครับ เพราะว่าตอนทำงานเนี่ยเราเข้าออฟฟิศ
ใช่ ใช่
แต่พอแม้ว่ามาทำกิจการมันเหมือนกับว่าอะไรวะเหมือนฉันอยู่บ้านตลอดเวลามันไม่ได้ออกไปไหนเลยคือคนทำงานจะรู้สึกไม่ค่อยอยากอยู่บ้าน
ใช่
ประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
แต่
ฮะ
ใช่ค่ะ
ข้อดีอาจารย์
ครับ
เจี๊ยบมีข้อดีตรงนี้
ครับ
พูดน้อย
อืม
คนที่พูดน้อยแม่บ้านพูดน้อยเนี่ย
ทำให้คนเกรงใจ
ด้วยส่วนหนึ่ง
ฮะ
และการที่แกพูดน้อยเนี่ยมันเป็นในมุมของผมนะ เป็นคะแนนบวก
ครับ
เพราะว่า คือ เท่าที่เราเคยเจอ
อ่า
บางคนเขาพูดตรงพูดเร็ว
ครับ
อุปสรรคปัญหามันเกิดทันที
อืมปากไว
นะใช่
พูดเยอะ
โดยจริงๆแล้วเหตุผลเขามีถูกต้องแต่ในสังคมครอบครัวที่เป็นคนจีน
ครับ ครับ
ยิ่งของเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีพี่น้อง6คน
ครับ
แล้วเราเป็นน้องคนที่สอง แต่เรามีครอบครัวเป็นคนแรก
อืม
มันเหมือนกับว่าเราต้องปรับตัวเอง โดยที่เราไม่มีแบ็คให้เราดูเลยว่า
ไม่มีตัวอย่างเลย
ไม่มีตัวอย่างเลยพี่ชายเราแต่งทีหลังด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเราต้องเหมือนเราต้องเป็นผู้นำไปโดยปริยาย
ครับ
นะฮะ
แต่ทีนี้พอเริ่มต้นเข้ามาแล้วเหมือนกับทุกอย่างน่าจะลงตัวมีกิจการเป็นของตัวเองคือธุรกิจไปได้ดีแต่เมื่อกี้ที่เล่าไว้ในช่วงต้นก็ปรากฏว่าไปเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดหลังจากแต่งงานไปได้สักพักหนึ่งเริ่มมีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
และจังหวะไอ้วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันเข้ามาตอนนั้นเนี่ยลูกอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นเข้ามาลูกเดี๋ยวนะ
น่าจะ
น่าจะคนที่สองคนที่สาม
ครับ
คนที่สามหลังคนที่
คนที่สาม
คนที่3 แล้ว
สาม
ช่วงวิกฤตตอนนั้น
ช่วงแรกๆยังโอเคนะอาจารย์
ครับครับ
ตอนที่เราเริ่มขยับขยายธุรกิจของเรา โดยได้สินเชื่อจากธนาคารเนี่ยเขาก็เห็นธุรกิจเราไปได้
อืม
เราก็โหมเสร็จแล้ว
ลงไปซะเยอะเลย
เยอะแล้วเราก็ขยายออก ในแนวขายส่งออกต่างจังหวัดมากขึ้น
ครับ
ซึ่งณเวลานั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมีผู้ใหญ่หลายคนเขาก็เตือนเรานะ
ครับ
บอกอย่าแรงเกินไปนะ
อืม
ซึ่งคนอื่นก็ทำเขาไม่ทำเร็วแล้วก็แรงเท่าเรา
<laughs>
แต่เนื่องจากตอนนั้นเรา ทั้งเราทั้งพี่ชายเราไฟแรงทั้งคู่
ครับ
ก็เลยเอ้าลุยแล้วเราก็คิดว่า เราก็มีครอบครัวมีลูกที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทุกวัน เราสมควรที่จะต้องทำ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้มันเติบโตเป็นทวีคูณ
ครับ
แต่ สิ่งที่เราคิดถูกครึ่งเดียว ธุรกิจไปได้จริงๆจารย์
อืม
แต่ พอมันมาประจวบเหมาะกับธุรกิจช่วงนั้นเนี่ยฟองสบู่แตกเนี่ย
ครับ
อะไรๆมันก็พลิกหมดเลย นะฮะ
ตอนนั้นถือว่าบาดเจ็บเสียหายกับเรื่องของเม็ดเงินที่ลงทุนไปเยอะไหมฮะ
เสียหาย ก็ค่อนข้างเยอะ
ครับและทั้งคู่ได้มีโอกาสปรึกษากันไหมว่าจะฝ่าวิกฤตครั้งนั้นไปได้ยังไงเพราะว่าแต่งงานไปแล้วมีลูก3คนแล้ว ขยายการลงทุนที่เรียกว่ามาจากธนาคารปล่อยให้ปล่อยเครดิตให้กู้ด้วยเนี่ย
ฮะ
แล้วเจอเศรษฐกิจแบบนั้นทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาเนี่ยหาทางออกให้กับชีวิตในช่วงนั้นยังไง
ในช่วงแรกเนี่ยเราก็คุยกันระหว่างพี่น้องว่ามันเจอปัญหานี้จะทำยังไง ทุกคนยังเป็นเสียงเดียวว่าสู้ต่อ
ครับ
แต่สู้ต่อเนี่ย มันก็ต้องเกิดการ หาทุนเพิ่มอีก
ครับ
ตอนนี้ทุนที่เราได้จากธนาคารเนี่ยมันมีพิกัด
ครับ
ซึ่งมันก็คงขยับไม่ได้
ครับ
เราก็จากทุนนอกระบบ
เอาละ
ซึ่งเป็นญาติญาติเพื่อนเพื่อน
ครับ ครับ
ที่เขาเห็นใจเราเขาช่วยเรา
ครับ
แต่ทุกคนที่เขาช่วยเราบอกว่า เราดีใจนะ ที่เขายังเห็นแล้วว่าช่องทางเรายังมีทางเดิน
ครับ
วิกฤตครั้งที่หนึ่ง ในห้วงเวลาเดียวกัน
ครับ
ช่วง ปีแรกที่เจอปุ๊บปีที่สองเราขยับขยายต่อ
ครับ
นะฮะ พอขยับขยายต่อเนี่ย แนวการขายเราเปลี่ยน
อืม
ธุรกิจที่เราจากการขายส่งร้านค้าต่างจังหวัดเนี่ยเราเปลี่ยน
ครับ
มาเป็นทำราชการ
อืม
ประมูลงาน
ครับ
ตอนนี้ใหญ่เลย
อ่า
แล้วก็เจ็บเลย
นั่นรอบที่สองนี่รอบที่สอง
นี่รอบที่สอง
การประมูลงานนี่เกี่ยวกับยังไงฮะ
คือช่วงนู้นจะเป็นช่วงที่ว่าหน่วยราชการจะเริ่มต้นจะมี อบต.
มีจัดซื้อจัดจ้าง ครับ
ซึ่งมันเป็นการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นลงไป
ครับ ครับ
แล้ว เราก็เห็นเล็งเห็นว่า ในจุดนี้เนี่ยมันมีเม็ดงานเยอะมาก เพียงแต่ว่าการทำด้วยศักยภาพของเราเนี่ย ทุนเรามี
อืม
เพราะเราได้ทุนมาจาก พรรคพวกเพื่อนฝูงญาติมิตร
แต่ก็เจ็บตัว
แต่ ก็เจ็บตัวเนื่องจาก
ครับ
เราคิดใหญ่เกินไป
อืม
เพราะว่าการที่ว่าผมกับพี่ชายสองคนวิ่ง มันไม่ทันเกม
ครับ
เราก็เลยไปปูพื้นแต่ละจังหวัดในแต่ละภาค
ครับ
ที่ พอจะมีพรรคพวกที่รู้จัก ให้เขาเป็นแขนเป็นขาให้เราในการขยายงาน
ครับ
ซึ่งถามว่าคิดถูกไหมก็เหมือนเดิมคิดถูกครึ่งเดียว
ครับ
เพราะว่าหลังจากที่เราปล่อยบัญชีระบบตรงนี้ออกไปเนี่ย การทำงานตรงนี้ ไม่ได้ทำในนามของเรา
ครับ
ทำในนามของเขา
อืม
นั่นคือประเด็นปัญหาที่เกิดตามมา
ฮะ
บัญชีที่ปล่อยออกไปถ้าปล่อยในนามของเรา เราเก็บกลับมาเพราะยังไงการสั่งจ่ายของราชการต้องสั่งจ่ายเรา
ฮะ ปรากฏว่า
เราไปปล่อยในนาม
ของคนอื่น
ของคนอื่นเพราะเราต้องอาศัยเขาในการทำในพื้นที่
ฮะ กลายเป็นว่าเงินก็ต้องสั่งจ่ายชื่อคนอื่น
ถูกต้อง แล้วเบ็ดเสร็จปัญหาก็เกิด
คือ
คือ
เขาเอาเงินไป
เงินเขาเอาเงินไป
แต่เขาไม่จ่ายเรา
เขาไม่จ่ายเรา
เอาละ นั่นก็เป็นทำให้น่าจะก่อให้เกิดมูลค่าหนี้
มา
ที่จำนวนพอสมควรทีเดียว
จากแรกๆก็หลักล้าน
ครับ
ล็อต2นี่หลักสิบขึ้น
วิกฤตครั้งนู้นครั้งที่หนึ่งหมดเป็นหลักล้านแต่ครั้งที่สองนี่หลัก10 ล้าน ผมกำลังนึกสภาพว่าถ้าอยู่ดีๆคนเรามีหนี้เกิดขึ้นนะเอาสัก10 ล้านก่อน มันก็คงต้อง เขาเรียกว่าเครียดไปชนิดกินไม่ได้เลยทีเดียวแล้วพี่เจี๊ยบตอนนั้นพอรู้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเป็นไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเขาไม่บอก
อ๋อปิด
จริงๆธุรกิจที่บ้านเนี่ยนะฮะอาจารย์
<laughs> เขาไม่บอก
คือ ในระบบกงสีการบริหารงานของ ภาคการตลาด ก็มีผมกับพี่ชายสองคน
ครับ
จะรู้อาจจะมีน้องชายอีกคนหนึ่งที่เข้ามาช่วย
ครับ
นะฮะ
เท่ากับปัญหานี้พี่เจี๊ยบไม่รู้ แต่
เราไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกแต่ว่า
ไม่ได้บอก
มันก็ต้องรู้จนได้ในวันหนึ่ง
ใช่
แล้วทั้งคู่เนี้ยก็คงจะต้องร่วมกันฝ่าไอ้วิกฤตเหตุการณ์นี้ไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ ก็เผอิญว่าในรอบที่สองเนี่ยอาจารย์ครับ เจี๊ยบเขาเป็นผู้บริโภคของกิฟฟารีน
ครับ
ซึ่งเราก็แรกๆเราก็ไม่ได้มองอะไรมากมาย
ครับ
แต่ก็มีอยู่ ครั้งสองครั้ง ที่มีการจัดประชุม เขาเรียกไงนะอาจารย์จัด
House Meeting ประชุมกลุ่มย่อยหรือจัดสัมมนา
ต่างจังหวัดเลยสัมมนา
อ๋อ Walk Rally อะไร พวกนี้
Walk Rally ซึ่งเขาก็ดึงเราไปด้วย
ครับ
ซึ่งทำให้เราได้เห็นภาพบางภาพขึ้นมาว่าเอ๊ะ ธุรกิจขายตรงของบริษัทกิฟฟารีนนี่มันเป็นโอกาสเหมือนกันนะ
แต่พี่เจี๊ยบสมัครไว้แล้วซื้อของใช้อย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่
ฮะ
อ๋อคือก็ทำมาเรื่อยๆค่ะคือ
ว่า
เรียกว่าหลังจากที่สมัครประมาณ2เดือนก็เริ่มชวนคน
ครับ
ค่ะพอเริ่มชวนปุ๊บก็ขึ้น silver แต่หลังจากนั้น
ตอนนั้นมองเห็นอะไรในกิฟฟารีนจึงเริ่มชวนคน
ที่เริ่มชวนคนใจจริงแล้ว ทีแรกน่ะ
ครับ
ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าอยากจะช่วยคน
ครับ ครับ
นะ ก็เลย
เรื่องของธุรกิจจริงจังราย
ไม่ได้
ได้ยังไม่ได้คิดหรอก
ไม่ได้คิด
อยากจะช่วยคน
ใช่
คือมองว่าธุรกิจนี้เนี่ยสามารถช่วยคนได้
ใช
ก็เลยตัดสิน่ใจเหมือนหยิบยื่นโอกาสให้คนอื่น
ใช่ก็ลูกน้องอะไรเนี้ยก็คือก็คิดว่าเขาให้เขามีประกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ค่ะ
ก็ทำเพราะอยากช่วยคนอื่น
ใช่
ตอนนั้นที่บ้านก็ยังไม่ได้เจอกับวิกฤตอะไรมากมายด้วยใช่
ในจุดแรก
คือ
ไหมฮะ
ๆใช่
มันยังอยู่ในช่วงที่เรายังพอประคองได้
อืมอืม
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับอืม
แต่ ขอแทรกนะอาจารย์
ครับ
ประคองได้จริง แต่ผมเป็นคนมอง เตรียม ก๊อกสอง
ครับ
เผื่อ เพราะว่าเราก็ไม่กล้าพูดให้เขาเสียกำลังใจ
ครับ
เราก็เลยบอกส่งเสริมเขาเต็มที่
อืม
แล้วตอนนั้นตำแหน่งเขาก็ทำแล้วก็ไปได้สวย
แปลว่าลึกๆเห็นภรรยาทำกิฟฟารีนในใจเนี่ยคิดลึกๆว่าเอาละอย่างน้อยก็ยังมีอะไรสักนิดๆหน่อยๆเอาไว้ทำแต่ไม่พูดว่าตอนนี้ธุรกิจเป็นยังไง
อืม
ส่งเสริมเต็มที่ลึกๆหวังว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นก๊อกสองนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือวิธีคิดของคนที่ทำการค้าแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่าจากที่พี่เจี๊ยบสมัครเพราะตั้งใจจะช่วยคนอื่นเนี่ยวันนี้ธุรกิจของกิฟฟารีนเนี่ยได้กลับกลายสะท้อนมุมกลับว่าช่วยพี่เจี๊ยบยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ
ครับ ทำงานหลักร้อยแล้วมันจะรวยเมื่อไหร่ ผมตอบได้เลยนะอาจารย์ถ้าทำให้ถูกต้องถูกเวลา แล้วเวลาฟักตัวของมันพร้อม ภายในห้วงเวลาที่เรากะเกณฑ์อาจจะ
ครับ
บวกลบนิดหน่อย
ครับ
โอกาสตรงนั้นมาแน่นอน